โอ้ ในสุดก็จบสักที เนื่องจากการ save ปัญหาการ save เราเลยต้องมาเล่น part นี้ใหม่ เฮ้ย lucius ตดเป็นไฟครับ จำได้มาจาก part ที่แล้ว lucius ตดเป็นไฟ ไปกันต่อเลยแล้วกัน
ไม่อ่านเลยเหรอ
อะไร
ไม่อ่านในเรื่อง
อ่านไม่ทันแล้ว ดูเกตอ่ะไม่ใช่ละ นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้ามันจะโหลดนานขนาดนี้
game นี้กี่
2 กิกะไบต์
โอเคลองโหลดแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ใช่ใช่
ต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่ก่อน
The end is here โอ้จบแล้วนี่แหละ part สุดท้าย part ที่15 chapter ที่18ใช่18แน่เลยมั่วแล้ว
ได้
ฮะอะไรเนี่ย โอเคหลังจากที่ lucius ได้ทำการตดเป็นไฟแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้เป็นเกิดไฟไหม้ครับ แล้วก็ปล่อยขึ้นเต่าได้ด้วยนะ lucius นี่มันโหดจริงๆเลย รู้สึกว่าหลังจากนั้น จะ อะไรวะ เฮ้ยมีพระมาครับ นี่พ่อเรา พ่อเราก็ต้องตายทุกอย่างต้องจบที่นี่ครับ หยุดนะไอ้หนูโอ้ยโดนไฟไหม้ช่วยลุงด้วยอู้ไม่ตาย เอาเมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เมาแน่เลย
If you Holy Spirit, I command you to leave this child alone.
วิญญาณปีศาจร้ายออกไปที่นี่ออกไปจากที่นี่ไม่ต้องมาช่วยก็ได้มั้งม่านไหม้ขนาดนี้แล้ว มันจะถึงขนาดนี้ก็ปล่อยกูเถอะ พลังถึงขีดสุดแล้วเราต้องฆ่าครับ พลังไฟ ขึ้นเต่า เฮ้ยเหี้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอย่า
ตาย
เอ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งเริ่ม
game over เลย
เพิ่งเริ่ม เหี้ยแม่งขึ้นคอมเด็กไอ้ลามก ไม่ใช่ละ โอเคเอาใหม่ต้องรีบครับต้องรีบต้องชาร์จพลังขึ้นเต่าเอ๊ะดักมันพลังขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่า
อ๋อ
เอ้ยอย่าให้มันมาใกล้เราครับไม่งั้นเราจะพลังขึ้นเต่าเหี้ยกดผิด โนอย่าคอมเด็ก
ไม่คอม
<laughs> เอาไหม มันต้อง
อันนี้ผิดศีลชนเลยครับเนี่ยเป็นเกย์ครับเนี่ยพระเนี่ย
พระโอ้ยเราต้องรีเกนหลอดพลังด้วยเฮ้ยพระ
ตาย
เอา กดลืมเปลี่ยนพลังอ่ะเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็ว
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับผมเห็นว่าพระเดินมาปุ๊บมันก็พระกระเด็นไม่ใช่เหรอครับ ฮะ
มันเกิดการ spark ระหว่างคนระหว่างซาตานกับพระมาแล้ว โดนเดี๋ยวดูต้องดูหลอดพลังด้วย ตุ้ม
มีสองตัวเหรอ
ใช่พลังคืนตด เย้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 
ตาย โดนขึ้นคอม
โดนคอมไปกี่ทีแล้วไอเด็กนี่
เด็กนี่เสียตูดไปหลายรอบแล้วครับ
ลูเชียเสียตูด lucius เสียซิงแล้ว จนเปิดไปแล้วครับ เอาใหม่ดิขอ ชัวร์ๆต้องแบบปล่อยทีละน้อยป่ะเนี่ย
ไม่ทันแล้วครับ
เอ้า อะไรวะ
มันต้องวิ่งไปสู้ไปหรือเปล่า
ไม่มาห้ามโดนตัวเลยอ่ะต้องปล่อยพลังขึ้นตดแต่อย่างเดียวอ่ะ
แน่เลย
โอ้ยไอ้นี่ก็มาบ่นหน้าเด็กเนี่ยนะ ขอมันแม่นหน่อย เอ้ยโดนสองตัวได้นี่ว่ะ
Double kill
double kill อย่าเข้ามาใกล้เราเลย
ไม่ทันแล้วครับ
เอา
ที่อุตส่าห์ลดคนชื่อมาแล้วตัวหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่า lucius ที่ร่างที่มีพลังแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ตัวได้ไหม
อ๋อต้องวิ่งอ้อมโต๊ะ
อ้อมได้ไหม
ปล่อยรัวไม่ได้นี่ไงไปแล้วหนึ่งคน
ไอ้ข้างหลังอะข้างหลังไม่ตาย
ไอ้ข้างหลัง
ข้างหลังยังไม่ตาย
ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ ไม่ใช่ละ ดีเอ็กเซลโฆษณาให้เขาอีก
แค่ไหนนะ
แย่หน่อยนะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวโดนเขาด่าเนี่ย
part นี้ทำไมมันนานโข อย่างนี้ มันชาร์จละต้องรอให้มันชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยให้มันโดน double kill
Yeah,
เฮ้ยยังไม่มา
yeah, bitch, come here. You bitch,
Come here come here come here come here อย่ามา
you bitch, you bitch,
Come here แกเกี้ยครับ
you bitch, bitches.
เย่บิด โอ้ยคอมเด็กอีกแล้ว ไอ้พวกนี้นี่ไอ้แก่ตัณหากับ ไม่มันคือแก่ใจดีปะเนี่ย แก่ใจดีสปอร์ตกทม เฮ้ยไม่ตายคู่วะ ตายคู่ดิวะ
พอมาตุ๋ยเราตูดสองตัวเราสอง
เฮ้ยมันมาตุ๋ยตัวแล้วเฮียมันวิ่งมาแล้ว
วิ่งหนีนะครับไม่ทันแล้วครับโดนมันตุ๋ยตูดจนได้
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตายมากสงสัยต้องตัดจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวหรือว่าถ้าเกิดรอบหน้าไม่ตายก็ไม่ตัดเหมือนกัน อาเบะมันเป็นอาเบะวะเนี่ย
ลูกเด่น
ต้องค่อยๆเล็งดีๆนะ เฮ้ยเหี้ย อาเบะพวกนี้นี่ มาเลยมา
ลองฝันจะมีคนมาเลย
เฮ้ยมันกระโดดข้ามลูกไฟ
ก็บอกแล้ว
มันไปหมดแล้ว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 
หันหลังสิคุณเดี๋ยวมันวิ่งมาตุยตูด
มันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้วเหี้ยมันมาจากไหนอีก
นะมาจากไหน
มี3 คนยิงแบบรัวๆผ่านแล้วว้าว
ชนะแล้ว
ฆ่าได้แล้ว
สองตัวเลยวะ
2 ตัว ไม่ได้ยินแน่อยู่ไกลเอาใหม่อ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่ง
save อีกทีได้ปะ
กลัวเก้าอี้เซฟไม่ได้ไอ้เก้าอี้ ไอ้เก้าอี้
เดี๋ยวไอ้เก้าอี้มันวิ่งมานะคุณ
มันทำให้เราโดนตุ๋ยมาหลายทีแล้วไอ้เก้าอี้พวกนี้เนี่ยออกไปเจออีกตัวหนึ่งครับเพราะว่าผมไปอีกแล้วรอบหนึ่งเอ้ย นี่ สโลว์ไหมวะ พลังพลัง ผ่านนาทีหลังจากโดนอาเบเนียต้องใช้เสานี้แหละฆ่าพ่อเรา หลังจากโดนอาเบะตุยตุดเป็นเวลานานมากกว่า3 ปี <laughs> นานไปหรือเปล่า แล้วพ่อเราก็จะฟื้นขึ้นมาเพื่อ ฆ่าเราครับ อู้ เฮ้ยยัง
พ่อตายแล้ว
มันก็จะ มันจะอะไร โอ้ โนโอ้โนเฮ้ย
พ่อจ๋า
โคตรโหดมันกระโดดลงมาแล้ว
พ่ออยู่ไหนพ่อจ๋า
เฮ้ย ไอเด็กเวน พูดไปก่อนอีกเฮ้ยหน้าตา <laughs> หน้าตาตลกอ่ะ
พ่อจ๋ามาถึงอยู่ที่
เฮ้ยพลังเราหมด เอาไงดีเอาไงดี อุปกรณ์ไว้ฆ่าลูกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยอุ้ย เฮ้ยต้องมาตรงนี้ครับมันเป็นสเต็ปครับ พอเรายิงมันปุ๊บมันก็จะไปตรงนั้นแล้วก็ บูม เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยว
พลัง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 กลับมาพลัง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 ดิพลังดิ
พลังขึ้นมา
เย้มันออกมาแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกดมั่วแล้ว
ใจเย็นคนใจเย็นคน
ยิงยิง ก็คือมันจะมีไอ้ เย้
ไม่ตายผมก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับตอนนี้
โอ้ยออกไปได้เย้ ปล่อยไปเถอะ
อ้าวเราไม่ตายเหรอ
ไม่มันเป็นแค่อุปกรณ์ดับไฟไง
ผมต้องฆ่าคนได้
อ๋อมันจะดับไฟหรือเปล่าวะ อ๋อมันดับไฟครับ พังดิวะ พังดิวะ มันไปดับไฟตรงนู้นไปดับไฟตรงนู้นนู้นนู้นไป ไปไกลๆ ไปดิ เฮ้ยมาดับไฟตรงนี้ดับไฟตรงนี้ นั่นแหละ
แล้ว
ต้องรอให้มันรีเกนพลังครับแล้วก็ เสามันไม่ตกอ่ะ เอ้ย
ใช้พลังอย่างอื่นหรือเปล่าคุณ
เอ้ยต้องระเบิดเสาเปล่าวะ
อืม อืม
ไม่ใช่อ่ะ ไอ้อย่าฆ่ากู ไอ้ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงดับไฟปะเนี่ย ตรงนี้เปล่าวะ อ๋อในห้องนี้แน่เลยตามเข้ามาในห้องดีกว่า มานี่มาเลยมา อยู่นี่แหละ อยู่นั่นแหละนะอยู่นั่นนะอยู่นั่นนะ อยู่นั่นนะ อะไรวะ อ่ะขวางไว้เลยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยจบแล้วดี งั้นก็มาทำไมเนี่ย โอ้โห มาเลยมาลึกๆเลย มาเลยมานี่ ไปสองนัด โอ้
ต้องมีการขึ้นมา
เยี่ยมมาแล้ว ไม่จบไปเนี่ย โอ้ โห มึงเผาหมดทุกอย่างเลยเผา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 
เปลี่ยนพลังคืนพลัง
เผาเผาเผา เอ้า
โอเวอร์
เอ้า
ล้มทับตัวเอง
โอ้โห
สุดท้ายอ้าว
ไม่ นานเกินไปมั้ง
พ่อคุณก่อน
เอ้าเหี้ย เหี้ย โอ้โห ข้าพาอาเบะมาอีกแล้ว
โดนพระตุ๋ยตูดต่อนะครับ
กูปล่อยรัวๆแล้วปล่อยรัวๆแล้ว
โดนตุ๋ยตูดต่อนะครับ
กลับมาต่อกันเลยกับ part ที่15ใช่ป่ะ
ตอนสุดท้ายนะครับตอนสุดท้าย
เรา ตอนสุดท้ายหลังจาก fail มหกรรมอู้ slow จากกูหน้าจังเลยนะ มาเอ้ย ไอ้อะไรวะเนี่ยโอเคไม่ต้องดูแล้วพลังพลังพลังอีกรอบ
หน้ามัน
เฮ้ยนั่นพ่อเรานี่นะ หลังจากไปฝึก step กันมา <laughs> นานมาก ก็ทำให้รู้ว่าต้องมีวิธีฆ่าพ่ออยู่ครับวิธีหนึ่งก็คือ ต้องรอให้พ่อวิ่งมาแล้วก็เผาแม่ง ไหนมายังวะ รอฉาก cutscene ก็นานนาน โอ้ร้อนปากร้อนปากโอ้อยากคุยเมาส์อยากเมาส์คันโอ้เอา
ข้ามไม่ได้ด้วย ดูเท่มากเลยถ้าดู
เนี่ยอ๋อนี่มันห้องครัวนี่ห้องครัวอยู่ใกล้ๆ
ห้องตัวทำอะไรได้
เฮ้ย อู้ แกฉันจะฆ่าแกด้วยอุปกรณ์ดับเพลิง <laughs> ตลกตรงนี้แหละ มันจะไม่ใช่ประเด็นเลยถ้ามันไม่ใช่อุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ย <laughs> ให้ฆ่ากดเยี่ยมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเราต้องรีบไปหลบครับแล้วก็
ปล่อยไฟใส่พ่อ
พอมันมาก็จะขึ้นมาดิ
ปล่อยไฟสิคุณ
ดู ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วเรายิ่งออกมาครับเราก็ ล้มดิ ติดไฟก่อนต้องติดไฟพ่อก่อนครับ ติดไฟพ่อเราเสร็จแล้วก็ เอากลับ
เปลี่ยนพลังสิคุณ
พลังติดไฟติดไฟติดไฟเรื่อยๆก่อนติดไฟแบบรัวๆเลยตอนนี้เอาแบบชัวร์ๆ
นั่นแหละนั่นแหละพ่อดับ
แล้วก็
พลัง ขึ้นเตา ไม่ทันละติดไฟพ่ออีกรอบ ตอนนี้พ่อหลบ
อ๋อต้องให้พ่อหันหลังครับ ให้มันหันมาทางนี้ครับให้มันติดไฟด้านนี้มึงเข้ามาใกล้ๆกูหน่อยดี
มันดับไฟก่อน
โอ้ยยากเย็นว่ะ หาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใจเย็น เดี๋ยวต้องไปสู่ไฟอีกรอบนะลูก
วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาโอเค
แล้วคุณก็วิ่ง
วิ่งไป
อ้าวไม่ทันแล้วสิ
เฮ้ยเชี่ย กับเฮ้ยมากับ lucius ราชาหนอนน้อยครับ มันทำอะไรของมันวะโอเคก่อนอื่นเราจะล่อพ่อมาไว้ในนี้เพราะว่าเราไม่มั่นใจใน step ของไอพ่อปัญญาอ่อนนี้ครับว่ามันจะทำอะไรกับเรากันแน่ฉะนั้นเราจะล่อพ่อมาไว้ในนี้ครับแล้วค่อยออกไปพังเสาทิ้งฉะนั้น มึงมาเลย มาอีกนิดนึงมาอีกนิดนึง อ๋อยิ่งถ้าเกิดมันยิ่งโดนไฟแรงมันจะ ยิ่งโดนไฟแรงมึงจะซวย เราก็จะออกมานี้ครับเราก็จะ เชี่ย เร็วนะ
เลอะนะ
เฮ้ย มึงมาเลยมา ชาร์จเต็มแรงแล้วเนี่ยมา
มันไม่มา
เอา มาดิ เออ ถ้ามึงดับเร็ว เลิกนะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
ยังไม่ว่า
เอา อย่า
เสร็จแล้ว
<laughs> มีบั๊กด้วยแฮะ ยืนไม่ได้ครับเดินไม่ได้จนกว่าจะถึง cutscene แล้วก็ headshot แม่งเลย พุ่ง
เอ็นช็อต
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
มันตายยากตายเย็นอะไรพวกพีทเนี่ย ใครเกิดปัญหาก็อย่ามาถามกันเลยนะ ไปไม่ได้เอ้าเยอะ
เออ
เย้ตายแล้วทีเดี๋ยวตัดไปตอนจบเลยแล้วกันเพราะมันยุ่งยาก จบสักที โว้ย
กว่าจะจบได้นะคุณ
<laughs> กว่าจะจบได้
ตายกี่รอบ
จบแล้วครับหลังจากที่เราเผาบ้านครับวิธีการจบนะที่ถูกต้องก็คือ ต้องล่อพ่อเข้าไปในเสาแล้วก็ ใช้ไฟใส่มันให้มันวุ่นวายครับแล้วก็เผาพื้นครับมันจะออกมาไม่ได้ถ้าเราเผาพื้น นี้เราก็ต้องวิ่งออกมาแล้วก็ทำให้เสาตกกันทางไว้มันก็จะตายเกิดเป็นโกโก้ครันครับ ไม่ใช่ละ จบแล้วที
เอ๊ะ
ขอบคุณที่ติดตาม
ติดตามทำอะไรนะนี่
<laughs> ติด เราต้องขอบคุณ credit ท่านแม็กที่ผ่านตอนพลีทมาให้เราด้วยขอบคุณมาก
นะ ติด
See you again next time สวัสดีครับ